ก็จะมาทำจิ๊กซอว์เปปป้านะคะมาทำกันเลย
มาต่อจิ๊กซอว์เปปป้าพิก
นี่เราก็จะทำหน้าอันนี้ ก็จะเป็นหน้านี้
อันนี้รูปรูปไหนคะ เราจะต่อรูปไหน
ว้า นี่ลูกตู้นี้มันพัง
อ่ะไม่ ไม่เป็นไรใครต่ออ่ะต่อรูปนี้ก่อน
แล้วลูก
เออเก็บไว้นั่นแหละ เราจะต่อหน้าหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เอามาไว้ทางนี้นะจะได้ไม่ผสมกันเออ
นี่ ค่ะ นี่ก็จะแกะอย่างนี้นะคะมันมีที่แกะตรงนี้ นี่แกะได้ง่าย ถ้าใครอยากเอานะคะก็ไปซื้อที่ร้านเลยนะคะ
ร้านไหนคะ
ร้านอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ร้านซีเอ็ดแม่ซื้อมาจากร้านซีเอ็ดค่ะ
ไปซื้อร้าน ซี เอ็ด นะคะ นี่มันก็จะมีหลายตัว แล้วก็จะมี เนี่ย มีแต่รูปภาพที่เราที่เราเอามา นี่มีหลายชิ้น นี่ นี่ด้วยแบบนี้ เราเริ่มมาต่อกันเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ข้อแรกต่ออันนี้ก่อน เดี๋ยวเขาอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาอาบน้ำก่อน นี่ก็จะเป็นเขาอาบน้ำสวยไหมคะ นี่เขาจะอาบน้ำแบบนี้ ให้ เช็คกองน้ำเขาจะ นี่ อ๋อ นี่
ใช่ค่ะกรอกน้ำถูกต้อง กดลง อืมโอเค
นะคะนี่ แล้วกดเลยนะคะ
อืม
มันจะอี
อย่าทำหล่นกองกองไว้เอามา อ่ะเร็ว
อันนี้ก่อน
ใช่อ่ะ
ใช่
อืมนี่ตรงนี้อ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
no no
นี่
อืม
นี่
กดลง อ่า โอเคนั่นแหละ แม่กดไว้ให้ไม่ต้องแกะอืม เออ อ่ะโอเคไหม ได้ไหมเนี่ย
น้ำมันยังต่อได้เลย
เออนี่ อ่ะโอเค เยี่ยม ระวังหล่นดิ เอาทีละอัน อ่ะกด ได้ไหมลงไหม เอาทีละอันก่อน อืมไหน อืม จ้านั่นแหละ ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เออเอออ่ะเออถูกละ อ่ะโอเค แม่กดไว้ให้ อืมอ่ะถูก